Liverpool เสี่ยงแห้วหลังสื่อเลี่ยนเผยอับราบัตตัดสินใจอนาคตของตนแล้ว แข้งดัง chelsea เปิดใจผ่านสื่อเรื่องอนาคตของตนเองหลังตกเป็นข่าวกับทางแมนยูและก็ Liverpool นะ ครับยิ้มอ่อนหลังตูเยสยิงจุดโทษสุดฮาในเกมถล่มมิลานนัดเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ครับเปิดแก๊งแข้งเวิลด์คัพไร้เอี่ยวเบาคัพสู้เราได้นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว สโมสร Liverpool ทีมดังจากศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องลุ้นกันอย่างหนักเมื่อมีข่าวนะว่าโซฟิยาน อัปราบัตหนึ่งในแข้งเป้าหมายของพวกเขาตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตนเองแล้วหลังจากที่ตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมในช่วงฟุตบอลโลกที่ผ่านมาตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโคโดยกองกลางวัย 6 ปีรายนี้ถูกจับเชื่อมโยงในการย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์หลังจากที่เจ้าตัวนั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในศึกเวิลด์คัพ 2022 ที่กาตาร์โดยนำทีมชาติโมร็อกโกสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้สำเร็จเป็นทีมแรกจากทวีปอเมริกาใต้ก่อนที่จะแพ้ต่อทางฝรั่งเศสไปด้วยสกอร์ 2-0 ซึ่งนอกจากทาง Liverpool แล้วอัปราบัตเนี่ยยังมีข่าวกับทีมระดับท็อปอีกหลายทีมไม่ว่าจะเป็นแอตเลติโกมาดริดบาร์เซโลนาปารีสแซงต์แชร์แมงและก็ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ ซึ่งเพิ่งจะตกเป็นข่าวนะฮะพร้อมกระโดดร่วมวงในการไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้ช่วงเดือนมกราคมนี้กันอีกด้วยแต่การจามรายงานล่าสุดของทางกันโชแมคคาโตสื่อดังของอิตาลีได้เปิดเผยได้ว่าดาวเตะโมร็อกโกอาจจะยังไม่ต้องการจะย้ายทีมในช่วงเวลานี้เนื่องจากเจ้าตัวนั้นมีแผนที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางฟิออเรนติน่าออกไปอย่างน้อยอีก1ปีโดยสัญญาฉบับปัจจุบันกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 และหากการเจรจาประสบความสำเร็จจะทำให้เขาอยู่กับทางม่วงมหากาฬจนถึงปี 2025 เลยนะอย่างไรก็ตามโอกาสที่ทางอัปราบัตเนี่ยจะย้ายทีมพอมีอยู่บ้างเหมือนกันโดยทางสื่อจากอิตาลีก็เชื่อได้ว่าหากทางฟิออเรนติน่าได้รับข้อเสนอไม่ต่ำกว่า 30 ล้านยูโรหรือประมาณ 26 ล้านปอนด์พวกเขาก็พร้อมที่จะพิจารณาการย้ายทีมของแข้งคนสำคัญรายนี้เช่นเดียวกันนะคริสเตียน พูลิซิชกองหน้าปริมเส้นสังกัด chelsea ยืนยันแล้วนะว่าตอนนี้ตนขอโฟกัสกับสโมสรก่อนแต่ก็ไม่ปิดโอกาสในการย้ายทีมในอนาคตเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ซึ่งแข้งทีมอเมริกาวัย 4 ปีเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทาง Manchester United เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วและไม่นานมานี้ก็เป็นข่าวกับทาง Liverpool รวมถึงนิวคาสเซิลกันอีกด้วยตอนนี้ผมกลับมาที่ chelsea แล้วมีสมาธิและก็พร้อมที่จะจบฤดูกาลพูลิซิชบอกกับทาง Indirect Broadcast แต่คุณก็รู้ว่าสิ่งต่างๆมากมายเป็นอย่างไรในวงการฟุตบอลสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วและอะไรก็เกิดขึ้นได้ตอนนี้ผมแค่ผลักดันตนเองในการฝึกซ้อมและก็ทำงานที่ chelsea เพราะนั่นคือที่ที่ผมอยู่ในเวลานี้ ดาร์วิน นูเยสอยู่ในฟอร์มที่ดีในเกมที่ Liverpool ถล่มเอาชนะเอซีมิลานไป 4-1 ซึ่งเป็นนัดกระชับมิตรกลางฤดูกาลเมื่อวันที่ผ่านมา โดยขณะที่เกมนัดสุดท้ายของฟุตบอลโลกปี 2022 ที่กาตาร์กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงวันนี้ ทัพหงแดงก็กำลังจะแข่งขันในตะวันออกกลางรายการดูไบซุปเปอร์คัพเพื่อรักษาความสดสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่กำลังจะกลับมาเริ่มต้นกันอีกครั้งและจากการที่อุรุกวัยตกรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลกไปอย่างน่าผิดหวัง นูเยสจึงกลับมาร่วมซ้อมกับทีม Liverpool อีกครั้งเพื่อจะมุ่งสู่เป้าหมายในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลถึงตอนนี้ความคิดเห็นที่แฟนๆมีต่อเขานั้นหลากหลายและเขาคนนี้ก็มีสถิติน่าเชื่อถือค่อนข้างดีเมื่อยิงไปถึง 9 ประตูจากทั้งหมด 18 เกมแต่ในขณะเดียวกันก็ยังพลาดโอกาสสำคัญไปมากอยู่พอสมควรพอที่จะทำให้แฟนๆรู้สึกสงสัยในตัวของเขาอย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะยืนอยู่จุดไหนในภาพรวมของนักเตะวัย3 ปีรายนี้ก็คงยากที่จะปฏิเสธเขาว่าเป็นนักเตะตัวอันตรายที่สุดเลยในวันที่อะไรๆก็เป็นใจและนั่นคือในกรณีในเกมที่พบกับทางเอซีมิลานในเกมนี้ ขณะที่ทางลูกทีมของเจเกนคอฟนะฮะขึ้นนำไป 2-1 จากประตูของ Mohamed Salah และก็เจโกอันคันตารานูเยสตัดสินใจทำให้เกมปราศจากข้อกังขาด้วยการทำคนเดียว 2 ประตูในช่วง 10 นาทีสุดท้ายโดยอดีตกองหน้าเบฟิก้าก็ทำประตูแรกของเขาด้วยการวิ่งอย่างยอดเยี่ยมจากแดนหลังและก็ตามมาด้วยการจบสกอร์แบบตัวต่อตัวก่อนที่จะทำประตูที่ 2 ของเขาในเวลาถัดมาด้วยการชาร์จระยะเผาขนเข้าประตูไปอย่างสวยสดงดงามและก็จบ 90 นาที Liverpool ถล่มมิลานไป 4-1 แต่ในรายการนี้มีกติกาพิเศษให้มีการยิงจุดโทษต่อด้วยเลยนะฮะไม่ว่าผลในเวลาปกติจะลงเอยแบบใดก็ตามเพื่อให้ทั้งสองทีมมีโอกาสจะคว้าแต้มพิเศษดังนั้นเกมนี้จึงมีทั้งหมด 4 แต้ม 3 คะแนนสำหรับการแข่งขันและก็ชนะในเวลาปกติและก็อีก 1 คะแนนสำหรับชัยชนะการดวลจุดโทษและแม้ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นเอซีมิลานที่เอาชนะไปในการดวลจุดโทษ 4-3 แต่นูเยสก็เป็นหนึ่งใน 3 ผู้เล่นหงแดง Liverpool ที่ยิงจุดโทษเข้าไปโดยที่คอนสแตนตินอส ซิมิกาสและก็นาวีเกตาคือ 2 คนที่พลาดไปในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามวิธีการยิงจุดโทษของนูเยสนั้นใช่ว่าจะน่าเชื่อถือเสียเลยทีเดียวเพราะเป็นการทำประตูในสไตล์ที่อดไม่ได้นะฮะที่ทำให้กองเชียร์หัวเราะกันหนักมากผ่านสื่อสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามที่สุดแล้วมันก็เข้าประตูไปแต่แฟนๆก็อดขำไม่ได้จริงๆที่จุดโทษสุดประหลาดนี้ตรงตาข่ายแม้แต่ครอปเองก็ยังอดยิ้มเบาๆมาไม่ได้เหมือนกันที่ได้เห็นนะฮะกองหน้ามูลค่ากว่า 64.2 ล้านปอนด์ของเขาเนี่ยยิงจุดโทษที่ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในการยิงที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาซึ่งอันโตนิโอ มิรันเต้ผู้รักษาประตูของเอซีมิลานเองก็ยังไม่สามารถจะซ่อนรอยยิ้มของเขาเอาไว้ได้เช่นเดียวกันเมื่อจุดโทษแสนเบาบางของนูเยสสามารถลอดมือของเขาเข้าประตูไปเจ้าตัวก็ได้เข้าไปชนหมัดและก็ลูบหัวนูเยสเป็นคำชมและกลายเป็นช่วงเวลาน่ารักน่ารักของทั้งคู่นะ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool โหมโรงล่วงหน้าก่อนที่คาราบาวคัพรอบที่ 4 จะพบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ 2 ธันวาคมนี้ บอกว่ากลุ่มผู้เล่นจากทางเวิลด์คัพ 2022 ที่มาสมทบภายหลังคงยังไม่มีส่วนร่วม เพราะความเข้าใจในทีมตามหลังพวกพ้องเป็นสัปดาห์ ซึ่งดาร์วิน นูเยส อุรุกวัย คือผู้เล่นจากฟุตบอลโลกคนแรกที่สมทบทีมตามมาด้วยจอร์แดน ฮานเดอร์สัน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ และก็เวอร์จิล ฟานไดค์อย่างไรก็ตาม JK เปรยนะว่าคงเร็วไปที่ทั้ง 4 คนจะมีส่วนร่วมกับเกมที่ เอทิฮัด สเตเดียม โดยบอกได้เลยว่าจริงอยู่พวกเขามีโอกาสได้ลงสนามอย่างแน่นอน เพราะซ้อมไปแล้ว ซึ่งการเปิดปากผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ โดยเฮนโดเองก็ตามมาซ้อมที่ดูไบเหมือนกัน เวิร์ชก็เข้าสมทบ แต่ผมไม่คิดว่าเรานั้นจะลองส่งเขาลงเล่นทันที โดยกรณีของแฮนเดอร์สันไว้รอดูเชนก็ไว้รอดูเช่นเดียวกัน แต่เพราะกลุ่มใหญ่ซ้อมด้วยกันกว่า 2 สัปดาห์ เป็นความก้าวหน้าที่สำคัญ ซึ่งมันก็เจ๋งเลยนะซึ่งณตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะว่าจะเอาอย่างไร ก็หวังว่าจะสามารถผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ เราทั้งหมดเนี่ยทราบกันเกี่ยวกับเรื่องที่อังกฤษแล้ว ยุโรปก็ส่วนใหญ่ และกำลังมีไวรัสระบาดไปทั่ว ก็หวังว่าจะไม่โดนกระทบนะ ฉะนั้นค่อยตัดสินใจก่อนแข่งขัน 1 วันว่าใคร ควรจะเตะเกมวันพฤหัสบดีหน้า ต้องเกมที่ดี น่าติดตามหลังพักแข่งเวิลด์คัพ ผมเองก็ยังตั้งตารอคอยอยู่นะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนหนึ่งในการรับเงินชดเชยจากทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าที่พวกเขาปล่อยผู้เล่นในทีมไปเล่นฟุตบอลโลกปี 2022 ขณะที่ Liverpool ก็รับค่าชดเชยไปถึง 1.57 ล้านปอนด์กับการมี 7 นักเตะไปเล่นที่กาตาร์โดยฟีฟ่าใช้งบประมาณทั้งสิ้น 169 ล้านปอนด์หรือประมาณ 7.2 พันล้านบาทในการจ่ายเงินชดเชยให้แก่สโมสรที่ปล่อยนักเตะในสังกัดไปเล่นมหกรรมลูกหนังโลกโดยคิดเป็นเงินจำนวน 8,120 ปอนด์ต่อวันสำหรับผู้เล่นแต่ละราย ซึ่งระยะเวลานับจากช่วงเตรียมตัวลงแข่งขัน 1 สัปดาห์ ซึ่งสโมสรที่ได้รับเงินส่วนนี้มากที่สุดนะฮะก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยทางเรือใบสีฟ้าเนี่ยได้มีการปล่อยผู้เล่นในทีมไปเล่นทั้งสิ้น 16 ราย ซึ่งเป็นตัวแทนของชาติชาตินั้น 9 ทีม และคนที่ไปได้ไกลที่สุดในทีมก็คือฮูเลียน อัลวาเรสที่พาทีมชาติอาร์เจนตินาทะลุเข้าชิงชนะเลิศในครั้งนี้ ขณะที่ทางผู้เล่นของซิตี้รายอื่นๆ อย่างเช่นแจ็คกี้ริช แอนเดอร์สัน และก็แบรนโดซิวาจอดป้ายที่รอบก่อนรองชนะเลิศ แต่ก็ทำให้สโมสรได้รับเงินส่วนนี้เพิ่มมากขึ้นนะ โดยทางเดอะไทม์เองสื่อเมืองผู้ดีรายงานข่าวนะว่าแมนซิตี้จะได้รับเงินชดเชยเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 4.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 192 ล้านบาท มากกว่าบาร์เซโลนาที่ได้รับอยู่ที่ 3.32 ล้านปอนด์หรือประมาณ 112 ล้านบาท แม้ว่าทางเจ้าบุญทุ่มมีผู้เล่นไปโม่แข้งที่กาตาร์มากกว่าก็ตามที 17 คน เพราะด้วยผู้เล่นส่วนใหญ่แล้ว พวกเขาเนี่ยหยุดเส้นทางไว้ที่รอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยตัวเลขคาดการณ์ที่สโมสรในพรีเมียร์ลีกจะได้รับค่าชดเชยจากฟีฟ่างานนี้อาร์เซนอล 10 ราย 2.1 ล้านปอนด์ แอสตันวิลล่า 4 ราย 798,000 ปอนด์ บอร์นมัธ 2 ราย 290,000 ปอนด์ เบรนท์ฟอร์ด 6 ราย 900,000 ปอนด์ ไบรตัน 8 ราย 1.38 ล้านปอนด์ chelsea 12 ราย 2.46 ล้านปอนด์ คริสตัลพาเลซ 2 ราย 290,000 ปอนด์ เอเวอร์ตัน 4 ราย 773,000 ปอนด์ ฟูแล่ม 6 ราย 1.02 ล้านปอนด์ ลีดส์ยูไนเต็ด 3 ราย 499,000 ปอนด์ เลสเตอร์ซิตี้ 7 ราย 1.13 ล้านปอนด์ Liverpool 7 ราย 1.57 ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ 16 ราย 4.5 ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 13 ราย 2.92 ล้านปอนด์ นิวคาสเซิล 5 ราย 1.08 ล้านปอนด์ นอตติงแฮมฟอเรสต์ 5 ราย 790,000 ปอนด์ เซาท์แฮมป์ตัน 2 ราย 290,000 ปอนด์ สเปอร์ 11 ราย 2.32 ล้านปอนด์ และก็เวสต์แฮม 5 ราย 1.15 ล้านปอนด์ในขณะนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมมาฟังกันทุกคนครับ